จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยแผลเป็นรูปตะขาบที่ต้นแขน
หนูชื่อจุ๋ม พ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชาย ช่วงนี้งานยุ่ง ที่มหาลัยที่บ้านอีก ใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าว
เฮ้ยน้องสาวหน้าโคตรดุแบบเนี้ย
เฮ้ยหน้าดูแบบเนี้ยจะมีใครชวนไปincrisis หรอเนี่ย
เนี่ยเพื่อนหนูไอ้แหย่ คนเนี้ยเนื้อคู่ พี่เอก แมนไหม แต่พี่เอกไม่ชอบ
พี่เอกค่ะ incrisis The KL
พี่อ้อย พี่เอกอ่ะมันไม่ชอบจุ๋ม ก็ไม่พูดด้วยมันก็ไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ
ไปบอกชอบเขาดิ
แล้วอะไรบอกอ่ะไปบอกเขายังไงล่ะ
ก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า พี่เอก หนูชอบพี่ไปงาน incrisis กันเถอะ มองอะไรพี่
จุ๋ม หนูต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้
เฮ้ยแล้วจุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะ
ต้องอ่อนโยนกว่านี้
จุ๋มต้องทำไงอะพี่
จุ๋มต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ชักมันแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตอน2เนี่ยมันกว่านี้เยอะ อย่าลืมนะครับ incrisis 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 ซีดซีดซีด
จุ๋ม แน่ใจนะว่าจะเปลี่ยน
ที่เป็นตัวเธอ
ก็ได้
ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉัน เมื่อสบตาเธอ เมื่อละเมอเมื่อได้เจอกันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบาง
โอ้น้องสาวจะไปประกวดที่ร้านincrisis แล้วน้องแต่งตัวสวยเชียร์
พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้อะพี่
รู้ละเอียดไว้เลยนะ ใครอะพี่ พี่เอง เพื่อคนที่เรารักแล้วเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา
มีแต่เธอ มอง
พี่เอกค่ะ
สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ
วันนี้น้องจุ๋มน่ารักมากเลยครับ
ให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ
ยังไงอยู่กับพี่นะ
พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบ
เวลาที่เธอ
แต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
กดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมา
อย่าลืมนะครับ incrisis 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 incrisis
อดใจฉันแหลกในพริบตาฮ่าฮ่า แค่เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านความรักบาปช้ำหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจ
ว้าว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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสวีทกันใหญ่เลยว้าวว้าว
พี่เอกคะ ขอยืมหน่อย
อือฮึ
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
พี่เอกคะ พี่เอก
耗尽了世间事，云作泡。
จุ๋ม จุ๋ม พี่อ้อย อ้าว พี่อ้อย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อะ ผู้ชายเลวๆอ่ะ ก็เหมือนสิวนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ ไปงานincrisis ดีกว่า เสาร์ที่ 19 มกราคม 2553 นะคะ ที่สนามฟุตบอล จุ๋มไปตีกับจิโกมา ทำไมจุ๋มไม่เป็นอะไรล่ะพี่ ก็มีคนมาช่วยจุ๋มไว้อะสิ
อ้าว ใครนะครับ ตอนหน้านี่ตอนจบห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ incrisis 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 ซีทีที
ตอนนั้นน่ะ จุ๋มสลบไปก่อน แล้วคนที่มาช่วยจุ๋มน่ะก็คือแหย
ชูบ ชูบโอ้ ชูบชูบ ชูบชูบ ชูบชูบโอ้ ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอ
เสียก็ทำได้คนไม่รัก
ใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณนะ
ใครรักเธอนั้น
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนกัน
ฉัน เองอยู่ใกล้เธอได้ไงที่รักเธอนั้นเป็น
ชอบเหรอ
เออ
เทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมี
เอ้ย เปล่า
นี่คืนนี้เป็นคริ
จิตใจด้วยกัน
โอ๊ย
สติดกัน
รัก
เป็นไรไม่ทำโอย
โอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉัน
ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ
จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยแผลเป็นรูปตะขาบที่ต้นแขน
โป๊ะเชะ
ชวบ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 โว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 ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้ครึ้มนักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเรา เฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต้องมีจิตใจ
หนังจบแล้วนะคะ แต่อย่าลืมไปงาน incrisis นะคะ incrisis วันที่ 19 มกราคม 2553 นะคะ ที่สนามฟุตบอลวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เวลาเริ่ม 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ อย่าลืมไปกันนะคะ incrisis
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ แล้วอย่าลืมพบกันในงาน incrisis ในวันที่ 19 มกราคม 2553 นะครับ อย่าลืมมากันให้เยอะนะครับ แล้วมาพบกันที่งาน incrisis ขอบคุณครับ